สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก IT around U ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านมาเป็นสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเทคนิคที่เด็ดมากๆเลยนะครับ เราจะทำการสร้างภาพนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ Pop Art นะครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับให้กลายเป็นภาพ wide screen ภาพในแนวนอนแบบนี้ หรือที่เรียกว่าเป็นภาพ 16:9 นั่นเองครับทำได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนอื่นนะครับอาจารย์ขอเท้าความนิดนึง ในวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นพื้นฐานนะครับ อาจารย์ได้พาทุกท่านนะครับได้เรียนรู้การสร้างภาพที่เป็น Pop Art Style แล้วนะครับ AI ส่วนใหญ่จะสร้างได้ครับ แต่จะเป็นภาพที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ อัตราส่วนสูงสุดเท่าที่อาจารย์ติดตามนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1024 คูณ 1024 ครับ แต่คราวนี้วันนี้นะครับจะพาเรามาทำเทคนิคแบบนี้กันนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ทำเป็นคลิปปกวิดีโอ YouTube หรือภาพอื่นๆ ที่เป็นลักษณะของภาพแนวนอน 16:9 ได้หมดเลยนะครับ เขาทำกันยังไงนะครับ มาดูกันนะก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าเราก็จะใช้ตัวโปรแกรม Microsoft Bing นะครับ เพื่อทำการสร้างภาพ Pop Art Style นะครับเราก็จะพิมพ์ว่า Pop Art Style comma แล้วตามด้วย prompt นะครับ ใส่ภาพแนวภาพที่เราต้องการอยากได้เข้าไปนะครับ ใส่ keyword เข้าไปนะ เราก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับ ส่วนภาพที่เป็นภาพที่เป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้นะครับ เขาทำได้อย่างไรนะครับ เราก็จะนำด้วย Pop Art Style comma นะครับ คราวนี้คนที่เคย gen ภาพที่เป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่หรือภาพที่เป็นตัวการ์ตูนดังๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามักจะ gen ไม่ค่อยได้ ระบบจะไม่อนุญาตครับ แต่อาจารย์บอกว่าเราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้เทคนิคแบบนี้ครับ อาจารย์เสริมคำว่าผู้ชายคล้าย แล้วก็ใส่เลยครับสไปเดอร์แมนเห็นไหมครับกำลังปล่อยใยกระโดดไปตามตึกสูงแบบนี้นะครับ keyword ที่น่าสนใจก็คือ เราจะต้องใช้บอกว่าเป็นผู้ชายคล้ายผู้หญิงคล้ายแล้วตามด้วยซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของเรานะครับ มันก็จะสามารถเลี่ยงคำอะไรบางอย่างเพื่อให้ภาพเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นมาได้นะครับ เท่าที่เราดูเนี่ยภาพของสไปเดอร์แมนที่ออกมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตรงใจนะครับ หรือว่าตรงตามต้นแบบเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ทำงานได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับโอเคนะครับ เราก็จะได้เทคนิคแล้ว มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่าง The Hulk นะครับ อาจารย์ก็จะใช้ keyword เสริมเข้าไปว่า ผู้ชายคล้าย The Hulk กำลังต่อสู้กับศัตรูเห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวการ์ตูนที่เป็น The Hulk ออกมา ลักษณะแบบนี้นะ ใครชอบ Adventure หรือว่าตัวซูเปอร์ฮีโร่อื่นๆ เราก็สามารถสร้างได้นะครับคราวนี้เมื่อเราได้ภาพตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเอาภาพนี้นะแล้วก็ขอเซฟมาจะใช้ภาพนี้สร้างเป็นต้นแบบ แล้วก็ขยายเป็น 16:9 ให้เราดูนะครับ โอเคครับ อาจารย์เซฟภาพนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะหมดหน้าที่ของตัว Microsoft Bing เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามา เปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ ก็ให้เรียกเว็บไซต์ clipdrop.co นะครับ ตัวนี้ก็เป็น AI ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถสร้างภาพได้ค่อนข้างสวยมากเลย แล้วก็ใช้งานฟรีนะครับ เราก็ดูที่ pricing ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ และเครื่องมือที่สำคัญที่เราต้องการใช้นะครับ นั่นก็คือ uncrop ครับ เป็นการขยายภาพออกไปนะครับนะ เมื่อเรา พร้อมแล้วนะครับ เราก็ sign up เข้าไปนะสำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับ มันจะมีปุ่ม sign up ตรงนี้นะ แต่พอดีอาจารย์สมัครไปแล้วนะครับ ก็เลย ขออนุญาตข้ามขั้นตอนนั้นมานะครับ แนะนำว่าใช้ Google Account สมัครจะเร็วและง่ายมากนะครับ โอเคครับ เราเลื่อนลงมาที่ Tool นะครับ แล้วก็ดู All Tool นะครับ เราหาตัว นี่ครับ โอเค เจอละตัว uncrop นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องมือ uncrop ปุ๊บ เราก็คลิกเพื่ออัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการสร้างขึ้นไปนะครับ จากในตัวอย่างนะอาจารย์จะเอาตัวซูเปอร์ฮีโร่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ การขยายภาพนั้นนะครับ เขาก็จะขยายภาพให้กับเรานะครับ โดยที่เราก็สามารถที่จะย่อหรือหดขยายนะครับ แถบสีน้ำเงินที่อยู่ทางด้านซ้ายและขวาบนหรือล่างก็สามารถทำได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนภาพนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการให้รายละเอียดที่ถูกสร้างใหม่นั้น ออกมาทางด้านขวาเยอะๆ เราก็สามารถขยับภาพได้นะครับ หรือออกมาทางด้านซ้ายเยอะๆ เราก็เว้นพื้นที่นี้ไว้มากขึ้นนะครับ แต่อาจารย์อยากให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ เมื่ออาจารย์พร้อมแล้วนะครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราก็มาดูอัตราส่วนที่เราอยากได้ที่ด้านล่าง โอเคไหมนะครับ ถ้าเราอยากปรับก็ปรับได้นะครับ สมมติว่าอาจารย์อยากได้ประมาณนี้นะครับ กด next ครับ จากนั้นนะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ ตัว ClipDrop นะครับ จะทำการ ประมวลผลภาพนะครับ AI ของเขาเนี่ยจะใช้เวลาอยู่สักครู่นะครับ เราก็จะทำการสร้างภาพหรือว่าเติมแต่งภาพ ในส่วนที่เราเว้นไว้ให้กับเขา เป็นไงบ้างครับ สวยเลยนะครับ เขาจะสร้างครั้งหนึ่งก็จะให้เรา 4 ภาพนะครับ อันนี้เป็นภาพที่1นะครับ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 แล้วก็ภาพที่ 4 นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ หากเรายังไม่พอใจนะ เราก็สามารถกดเครื่องหมายบวก เพื่อสร้างภาพเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ถ้าเราพอใจสมมติว่าเราชอบภาพนี้นะครับ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็สามารถนำภาพนี้ไปใช้งานได้นะครับ ไปใช้ในการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันไปสร้างเรื่องเล่าต่างๆ ไปทำพวก storyboard หรืออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็คือภาพที่เราสร้างมาจาก AI นะครับ ภาพที่สร้างจาก AI ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับโอเคครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะประยุกต์นะครับในการสร้างภาพสไตล์ Pop Art Pop Art Style ได้แล้วก็ขยายภาพที่เป็นอัตราส่วน 16:9 ได้อย่างแจ๋วๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ความรู้ในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกอาจารย์มาที่ด้านล่างของตัวรายละเอียดของคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ต้องขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะครับ อยากให้เราเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ อาจารย์ก็ได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ คลิปสร้างสรรค์ออกมาให้กับทุกท่านที่สนับสนุนด้วย ขอบพระคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่นะ ในวิดีโอคลิปถัดไปครับ